สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับพร้อมกับยายติ๊กนะครับกาสีฟ้าพี่น้องเบิง บ้านดงเหนือนะครับตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้านผู้ไทยทางบ้าน
จ้า
นะครับ เป็นชุมชนชาวผู้ไทยคือกันครับ บ้านดงเหนือนะครับ
ไทยบ้านดงเหนือ
อันนี้เป็น ปั๊มน้ำมันนะครับ ทางเข้าบ้านดงเหนือ สวนยางครับนี่
สวนยางไอสน ที่ให้ที่หน้าแล้วมัดมัน
หมู่บ้าน หลังนี้คือดี หมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติ
บ้านโนนมุดผาหมู่เก้าตำบลเหล่าใหญ่ คุ้มโนนมุดผา
สิแยกเป็นหลายบ้านเนาะ เพราะว่าบ้านดงเหนือนี่ก็สิบ่มีแต่บ้านหมู่บ้านเดียวที่แยกอันนี้คือบ้านดงเหนือนะครับนี่ นะครับ ผมอยู่ถนนกลางบ้านนะครับ เป็นถนนลาดยาง นี่ครับ ซากปลาโบราณ เลี้ยวขวาหนึ่งได้วะ ตรงไปไปอำเภอสมเด็จ เดี๋ยวเบิ่งบ้าน ดงเหนือกันครับนี่บ้านดงเหนือ
บ้านใหญ่เติบเลยจ้ะ บ้านดงเหนือ
มีสร้อยเขาในนั่นบ่
มีค่ะทางซ้ายนี่ ทางซ้ายเลยตามซอยตามซอยนี่เอาเลี้ยวซ้ายก่อนนี้ก่อนก็ได้
ไปน้ำซอย
ถ้าไปทางขวามันจะไปโรงเรียน แล้วเขาซอยสักอัน
โอ้บ้านหลังมุมๆนี่ไหม คือสวย
ทันสมัย
โอ้บ้านท่านสมัย
บ้านทรงทันสมัยกับพุทธขึ้นหลายหลัง จ้า
บ้านดงเหนือนะครับตำบล เหล่าใหญ่นะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
บ้านมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเด้อจ้า
เป็นบ้านชาวผู้ไทยครับ พูดภาษาผู้ไทยนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมชาวผู้ไทยแท้ๆเลย นะครับ บ้านดงเหนือ นี่ครับพาพี่น้องเขามาเบิ่งในซอยนะครับกับยายติ๊ก ส่วนมากก็จะเป็นไปอย่างเนาะยายเนาะ
เป็นสวนยางที่พื้นที่หลายๆเพิ่นก็ปลูกยางจ้ะ อีสานเฮาเนี่ยยางหลายขนาด
โอ้ยางครับ
สวนยางหลายเนี่ย
ถือว่าเศรษฐกิจดีปลูกยางพารา
บ้านเพิ่นก็อยู่ห่างๆกันบ่ติดกันเลยจ้ะ จัดระยะดีมากเลย
เป็นบ้านยกสูงเลยเนาะ
จ้ะ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
บ้านไม้
แล้วต่อเติมชั้นล่างก็ใส่ปูนใส่อิฐ
อันนี้ไปตามซอยยังลาดซีเมนต์อยู่เลยเนาะ
เจริญเจริญ
ทางหินซุมื้อนี่หายากแล้วครับ เพราะว่า เป็นอบตโอ้นี่เห็นแล้วทางหิน
อันนี้ไปไร่ไปนาเพิ่นตัวจ้ะ
ถามหา บ่ ถามหาก็เห็นแล้วติอันนี้
ทางไปไร่ไปนาเพิ่น
เอาลองไปลองเบิ่งที่ออกสอดพุ่นบ่ไป
สอดถนนใหญ่พุ่นล่ะจ้ะ
นี่ครับ
นี่มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆโอ้อ่อนซ้อน
ผมพาซอกแซกเขามาเบิ่งบ้านดงเหนือครับนี่
อันอยู่ในเฮือนนั่นน้ำเฮือนก็เหลือแต่ผู้เฒ่า <laughs> นอกนั้นก็ไปแล้วพุ่น อยู่ไร่อยู่สวนอยู่นาพุ่นน่ะ
อันนี้ เป็นทุ่งนาใช่
จ้ามีแต่หลังใหญ่ๆมื้อนี้หั่นน่ะ หน้ากระทงใหญ่ บ้านก็หลังใหญ่ๆ วิถีชีวิตชนบทจ้ะ
โอ้บ้านหลังนี้
โอ้ยก็จ้ะ
โอ้บ้านหลังนี้ใหญ่นะ
จ้า
อันนี้ออกกันเลย โอ้บ้านหลังใหญ่นะครับนี่ มีงัวอยู่หน้าบ้าน หลังใหญ่เลยครับป้าด
เลี้ยงไว้ดูเล่นนะตัวเดียว
บ้านสวยเลยนะ คือบ่เห็นอยู่บ้านคน
เพิ่นไปนาไปสวนไปสวนไร่สวนยาง
โอ้งัวไหม
นี่โอ้ยสองตัวสามตัว
โอ้นี่ครับบ้านหลังงามๆเลยนี่
มันยังควันทวนเทนทวนเทนอยู่บ้านเนี่ย
เป็นอย่างคือควันจ้ะ
โอ้ร้านขายของร้านขายอาหารการกิน
ร้านขายอาหารการกินบ่
ลูกศิษย์ลูกสา ปีกไก่ปีกา อันนี้ไปโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนดงเหนือประชาสรรค์
อันนี้ครับยังอยู่บ้านดงเหนืออยู่ด้วยครับนี่โอ้ยหมู่บ้าน
ลำไยมันดกจัง
ติดถนนครับนี่ อันนี้เป็นบ้านอยู่ถนนกลางบ้านเลยครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ครับบ้านดงเหนือ
มะม่วงยามนี่ยังเนาะทางขวามือ นี่ก็ลำไย
แสดงว่าหมู่บ้านอยู่ในบ่มีแม่นบ่
สวนหวายตัวนี้
ฮะ
ฮะ
มีบ่
ส่วนมากจะอยู่โซนทางนี้
หมู่บ้านอยู่บ่เข้าไปมันสิมีอยู่
จ้ะ มันสิเป็นโซนทางนี้โซนทางนี้ โซนทางนี้
อยู่นำถนนใหญ่นี่บ่
จ้ะทางถนนใหญ่กระเป็นซอยเข้าไปก็มีอยู่มันหันบ่หลายหลัง
โอ้บ้านดงเหนือนะครับ
เป็นบ้านยาวไปนำถนนนี่จ้ะ บ่แม่นซอยแยกยาวไปไกล
โอ้นี่บ้านไม้นะครับ บ้านไม้
นี่สิเป็นซอยเข้าไปนี่ก็ จังซี่
เข้าไปก็บ่กี่หลังก็สุดแล้วบ่
จ้า
โอ้นี่ครับ อันบักไดโลนี่หมายถึง
อันนี้วัดโพธิ์ชัยดงเหนือไปทางขวานี่อันนี้ก็คือหมู่บ้านสุขศาลาเพิ่นแบบหมอกโอโลเพิ่นบ้านประกาศ
บ้านดงเหนือนะครับ
มันจะบ้านหลังใหญ่
บ้านที่ถนนนี่พัฒนาขึ้นนะครับ เป็นท่านสมัยขึ้น นี่ครับ บ้านดงเหนือกับเราใหญ่นี่ติดกันบ่
จ้า
ติดกันไปเลย
ต่อกันไปเลย
อันนี้ยังเป็นดงเหนืออยู่เนาะ นี่ครับยังเป็นบ้านดงเหนืออยู่นะครับ ตำบล เหล่าใหญ่นะครับอำเภอ กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้านที่ท่านสมัยแล้วนะ
บ้านว่าหันยังก็ดงเหนือติ บัดนี้สิเป็นเหล่าใหญ่บ่เนาะ ทางออกบ้านบักนาวทางออกกัน ไปข้ามกลางไปยังมันจะมีศูนย์นั่นเขาเฮ็ดอยู่ เฮ็ดอันนั้นท่อผาแต่ว่าจะเขาสิท่อก็ท่อแต่เพราะว่าเป็นน้ำหน้า
ครับอันนี้คือบ้านดงเหนือนะครับนี่ เป็นบ้านดงเหนือตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่ครับบ้านที่ยาวไปน้ำถนน แล้วก็เป็นบ้านที่เจริญ นะครับห่างจากอำเภอกุชินารายณ์แค่15 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ โรงเรียนลงไปทายว่าดงเหนือ
ได้เลี้ยวซ้าย โรงเรียนใหญ่อยู่นี่
นี่ครับบ้านหลังที่สวยครับ บ้านดงเหนือ นะครับ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ขายอาหารการกินลูกชิ้นลูกซอก ซื้อมากินเคลื่อนไผเคลื่อนเล่า
วัดโพชัยดงเหนือ
ทางซ้าย วัดหลายบ้านเนาะแต่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านใหญ่ บ้านละสองวัดสามวัด แสดงประชากรหลายมาก โรงกลึง ก่อกลการ
อันนี้เป็นถนนผ่ากลางบ้านนะครับ เป็นถนนลาดยางอย่างดี ถนนในบ้านถนนกลางบ้านซุมื้อลาดยางเหมือนครับบ่ซั่นก็ลาดถนนคอนกรีต นะครับ นี่ครับบ้าน เรียงกันสวยงาม
บ้านทรงไทยนี่ไหม
หลังใหญ่เนาะโอ้ด้านในหลังใน
นี่ทางขวามือนี่ร้านกาแฟบ่นี่เพิ่นสิไปร้านกาแฟ บ้านนับดาว เลี้ยวนี่ออกทางเลี้ยนออกทางโพนสวรรค์ได้แม่นบ่
ได้สวด
ทางขวานี่ก็ว่าคำกังนะเนาะ โอ้ไปได้สุดทางก็ไปห้วยเพิงคำกังแม่นแม่นแม่น
นี่ครับ อันนี้คือบ้านดงเหนือนะครับนี่
ลดความเร็ว
บ้านดงเหนือเส้นนี้สิออกไปบ้านโพนสว่าง นะครับอำเภอเขาวงนะครับ
โอ้ทางไปซากป่าโบราณอีก4 กิโลเมตร โอ้ซากป่าโบราณก็สิใหญ่เนาะ
อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียน
ดงเหนือประชาสรรค์
ดงเหนือประชาสรรค์ โรงเรียนประจำหมู่บ้านนะครับ โรงเรียนดงเหนือประชาสรรค์โรงเรียนวิถีพุทธ แต่ว่าช่วงนี้ปิดโควิดเนาะยายเนาะ
จ้าแม่น
ป่าโบราณ ยายเปิดได้สักหน่อยถ่ายสักหน่อย นี่ครับ เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านนะครับ โรงเรียนดงเหนือประชาสรรค์นะครับ ประกาศเนื่องจาก
งดใช้อาคารสถานที่สนามกีฬา จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะคลี่คลายโควิด โอ้ ดีจ้ะล่ะ
ครับผม พาพี่น้องเบิ่งบ้านดงเหนือก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ก็ได้